สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะในมือของอ้อนี้ค่ะมันคือผลสุกแก่จัดของสมุนไพรกรวยป่า ผลสวยมากเลยนะคะเพื่อนถ้าเรามองอยู่บนต้น นี่ค่ะ ผลของกรวยป่าที่อยู่บนต้น แต่ถ้า เรามาเก็บขณะที่ผลมันแตกอ้าแบบนั้น โอ้ยเอากล้องเข้าไปไม่ได้ เนี่ย นี่คือมาไม่ทันค่ะร่วงแล้วกลายเป็นอาหารของหนู หนูชอบนะคะแมลงชอบนกชอบ ตัวนี้ผลแก่จัดอ้อต้องมาเอาขนาดนี้ แล้วนำไปตากแดดหนึ่งแดดมันจะแตกอ้าให้เห็นเมล็ดสีแดงข้างใน ใบกรวยป่าค่ะเพื่อนนะใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของกรวยป่า ใบกรวยป่าตากแห้ง 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09กับสมุนไพรกรวยป่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ